จัดเลยความรีบ
กำลังคิดว่าจะได้ฟังเพลงเดียวแล้วเนี่ยกะว่า
เออ
บอกเพลงเดียวก็ยังดี
ได้ฟังเพลงสุดท้าย
เพลงเดียวก็ยังดี
ดีว่ามาดังทันหลายเพลงเลย
อ่า เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้
ถ้าไม่ดึงก็ไม่แน่เนาะสกปรกอีกแล้ว
อ๋อ
อืม ฝนตก
ฝนมันตกกับลูก
ไม่ต้องล้างเลยอะช่วงเนี้ย
ไม่เพราะไม่โต้เพิ่งล้างก่อนออกมา แต่ล้างแบบล้างอัตโนมัติอะครับห้านาทีอะแบบล้างแต่ข้างนอกอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
สรุปฝนตกอีกแล้ว
โอ้ยฝนตกแบบเพิ่งมา
โอ้มันตก
แม่ใส่ท้าย
ฝนตก
ใช่ค่ะเจอ
ตกเยอะตกเยอะ
นะใส่
ฝนตก
นะแม่
อันนี้
ตกหนักอยู่
มา
ไม่มีเวลาไปล้าง
มีลมด้วยนะ
ฝนก็เลยอ่ะ
อันนี้อันนี้แหละ
ทั้งลมทั้งฝนเลย
มันก็ได้อยู่นะคะตอนนี้
โต้เปิดท้ายนะ
มันต้องสั่งตัดแม่มันก็เลยใช้เวลา เดี๋ยวก็ใจเข้าขึ้นก่อน
แม่แม่มาคันเดียวกันเหรอค่ะอ๋อ
จุ๊บแล้วโทรหาไอ้นี่เหรอคนรถเรา
เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำไหมเสร็จก่อนก็ได้
คนรถเราอยู่ไหน จะได้เปิดประตูได้
น้ำสะอาดดีด้วย
ครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
นู่นเปล่าอ่ะนู่นเปล่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปิดท้ายให้ครับ
ครับ
แม่ได้ตุ๊กตาอีกเหรอคืนก็ได้วันนี้
โอ้โห
น้อยนี่น้อย
โอ้ยนี่ยังน้อย
โอ้โห
น้อยครับน้อย
ยังน้อย
ยังน้อย
ไม่หาไม้แขวน
วางได้เลยค่ะน้อง
ก็
โอ้ไม่เป็นไรครับ
อืมอืมอืมเดี๋ยวขึ้นรถขึ้นรถ
โตใส่อันใส่ตัวกันนี้มา
เสื้อคงเสื้อคลุมเออ
เสื้อแม่เสื้อกันหนาว
ไม่ใส่เราจะถอดเสื้อป่ะน่ะ
ก็ขับหรืออาขับ
อาขับครับอาขับ
เอา
ยังดีหนูจะได้พัก
ใช่ต้องขับเดี๋ยวอาจจะหลับได้
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวจะหลับได้
ก็เอา ก็ก็เอาแทน
ขนมไว้ข้างหน้าเผื่อทาน
อ๋อเดี๋ยวไว้ข้างหลัง ไม่ทานแล้วอิ่มมากเลยอืม
อิ่มแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคมาทีลูกมามา
เฮ้ยเอาไว้ข้างหน้าเผื่อให้อากินเอาไว้ข้างหน้าก่อนเผื่อให้อา
อุ๊ยเอากล้วยไหมล่ะจะได้น้องไปเดี๋ยวไป
ใช่ใช่
ได้
ใช่คันนี้ปะ
แม่แม่ก็บอกไว้ข้างหน้าเผื่อใครหิวใครทาน
เผื่ออาจะได้กินได้แปลงร่างไงโตสุดข้างหลัง
ในรถหนูก็เต็มอะเสื้อผ้า อย่าไปถูรถมากลูกเสื้อเลอะ
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องซัก
สูมซักบ่อยไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
ต้องแขวนไว้เลย
ใช่ล้างออกอุตส่าห์ล้างซะดีเลยฝนตกซะได้
ฝนมันลงแล้วลงแรงด้วยอะอา
ข้างหน้าไม่ไหลมันมาไหลรวมกันอยู่
อืม
เจอกันวันที่สิบแปดครับ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายโชคดี
เดี๋ยวรอกล้วยจากแม่นวลแป๊บนึง
อ๋อโอเค
ไม่